วันนี้เราก็มาตัดมะเขือเทศอีกแล้วนะคะ อันนี้เราตัดไปแล้ว2ลูก อันนี้คือปล่อยให้เขาเริ่มแดงมากๆแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาตัดอีก2ลูกข้างในนี้นะคะ อยู่ในกล้องมันก็จะดูเหมือนไม่แดงนะคะ แต่ถ้าเกิดเราดูแบบว่าเนี่ยด้วยสายตาของเราคือเขาแดงแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ตัดเลยค่ะ เห็นกันไหมคะเพื่อนๆ เนี่ย ตัดเลยค่ะ อันนี้ก็สวยมากๆ อันนี้ลูกเขาบอกว่าโตสวยมากเสมอภาคกันเลย อันนี้ก็เพื่อนๆเห็นไหมคะ อันนี้ก็จะเป็น เมลอนหรือแตงโมนะคะนี่ ที่เราเพาะเมล็ดนะคะ ลูกก็กำลังโต เดี๋ยวถ้าเกิดโตเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูอีกรอบนะคะ อันนี้เราจะมาตัดปาปริก้านะคะ ดูค่ะ ขนาดเราปลูกในบ้านพักพอหน้าร้อนมานะคะ ลูกเขายังโดนแดดเผาไหม้นะคะ ในบ้านพัก ถ้าเราปลูกกลางแจ้งไม่เหลือค่ะ ดู ว่าลูกสวยนะคะ แต่ว่าเนี่ยค่ะไหม้ไปแล้วนิดนึงนะคะ โดนแดดเผานั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะมาตัดเขาออกเลยนะคะ เพื่อให้ลูกที่เขากำลังเจริญเติบโตนะคะนี่ เพื่อให้ลูกที่กำลังเจริญเติบโตจะได้โตได้รวดเร็วนะคะ เดี๋ยวมาตัดกันเลยค่ะ นี่ตัดตรงนี้เลยนะคะ ได้เลยปาปริก้า ลูกสวยค่ะ แต่เสียดายเนี่ยค่ะ โดนแดดเผา อันนี้ก็เป็นปาปริก้าลูกส้มนะคะนี่กำลังมีขึ้นมา เนี่ยนะ นี่ เนี่ยค่ะ อีกลูกหนึ่งเนี่ยก็โดนแดดเผาเหมือนกันนะคะนี่ โดนแดดเผา อันนี้ก็จะเป็นแบบทรงกลมๆแบบฟักทองค่ะนี่ เดี๋ยวเรามาเด็ดเลยนะคะ เด็ดเขาออกเลยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเราปล่อยไว้เดี๋ยวเขาจะเน่านั่นเองนะคะ เริ่มเป็นโพรงไปแล้วค่ะนี่ อันนี้เป็นแบบฟักทอง เหลืออีกลูกหนึ่งค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะคะ ดูดิแมลงเจาะ แต่ลูกสวยมากๆค่ะ กรอบๆเลยนะคะนี่ เก็บสดๆจากสวน อันนี้ก็เป็นปาปริก้าที่เราตัดไปทำต้มยำแล้ว อันนี้เขาก็ขึ้นมาใหม่ อันนี้ลูกสวยเหมือนกันค่ะ แต่ถ้าไม่โดนแสงแดดเขาก็จะสวยกว่านี้นะคะ เนี่ยค่ะเขาก็ มีดอกขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ กว่าจะเข้าหน้าหนาวค่ะโตทันเราก็ได้กินเรื่อยๆค่ะปาปริก้า เนี่ยค่ะ ลูกสวยใหญ่มากๆ